ด่างแดงไปหมดเลย <laughs> หน้าคือแดง เพราะว่าห่มแดง เดี๋ยวเบิ่งก่อน มันแดงคักโพด มันก็เลยหน้าแดง เอ้า <laughs> ผู้ช่วยทำงาน หน้าก็แดงนะคะพี่น้องอย่าตกใจเด้อ แดงจังซี่ซื่อเอา หาหม่องตั้งกล้อง กล้องกล้องกล้อง ปั้นดอกมัน ได้คลิปหนึ่ง ว่านี่เป็นหยังเราถ่ายแต่คลิปเดี๋ยวว่าติ นัดงงเลยนัด ต้องงง ตัดลำมันนะคะ ปลูกมันค่ะ มันลำละ2 บาท 70พี่น้องเอ้ย ตัดแบบนี้ได้หลาย ตัดให้สั้นลงติ รับบทบาทเป็น มาปลูกมันด้วยตัวเอง มีส่วนร่วมเราจะได้รู้ว่าค่ะว่า เราได้ทำเอง เราจะเห็นข้อบกพร่อง เห็นจุดที่ต้องปรับปรุงแก้ไข เห็นจุดที่ต้องพัฒนา เราต้องมาลงมือทำด้วยตัวเอง รอบนี้ก็สิประหยัดลำจักหน่อย เพราะมันแพง ก็ตัดให้สั้นลง ปลูกให้ห่างกว่าเดิมสักนิดนึง เพื่อที่ว่าเราจะ ได้ประหยัดลำ พันธุ์ นะคะ ให้ เพียงพอต่อพื้นที่เพราะว่า ทุนเราก็เสียไปแล้วตั้งแต่รอบแรก เสียเปล่าพี่น้อง เพราะว่าฝนบ่ตกใส่มันบ่เกิด โอ้ยโอ้ยอย่าว่าห่มสิไปเด้อ เขาทางนั้นเด้อลูก เขาข้างพุ่น แดดก็ได้เนาะ โอ้โห สู้แดดได้เด้อมันนี่เด้อ เกิดบ่ละมันก็เป็นแม่ง นัดไอ้นัด
ไปกินน้ำ
ก็วางสั่นละ บ่ได้กระติกน้ำเย็นมา สู้ได้ฮอดจักโมงเนาะแดดนี่ ก็เป็นเบาๆ สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้
ถึงในเรื่องนี้ล่ะฮ้อน
ฮ้อนคักแล้ว
เหมือนบ่ฮ้อนเด้มื้อนั้นครึ้มเด้มื้อนั้น เพราะมันสู้ได้จ้ะ
มื้อนี้มันเป็นตะครึมให้บ่เดี๋ยวนี้
เมื่อ ใบมากกว่าแล้วสิครึ้ม
ไปแจ้งยังฟังเลยติ
แดดใสแล้วมัน
ใบอันอีกจักหน่อยยับเข้าไปหม่องห่มไผ่ก็ได้หรอกวะ
ครับเอา
มันสิตรงหันพอดีเลย
สามมัดที่มัดตรง
เห็นว่าก็ได้ให้โอกาสเนี้ยเห็นว่าคนงานมือใหม่น่ะ ให้โอกาสเนี้ย
สี่มาเนี่ยพอดี เดี๋ยวไปทางไหนสามมัด
ขอโอกาสแน่เด้อ เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนน้ำรถตั้งใดก็ได้ แพง แขกว่าท่านได้เศร้าปวดดีเด้ กินข้าวก็เป็นที่ปวดปวดนี่ มันแข็ง เป็นฮิตโตกกระบอกเด้อยายบูดเอ้ย
ฮะ วางไหนก่อน
ถ้าจะเป็นฮิตโตก
โอ้
เอาให้น้ำก่อน
มันเป็นลมอย่างเงี้ยบ่
แม่น
ไม่ตกเลย
มันสิหายใจบ่ทันนั่นน่ะ เมื่อยเมื่อยม้อยม้อยลงก็ หัวใจบ่ทำงานก็ ซี่แงแกเลย ข่อยต้องขอตัวเขาห่มไผ่ได้นี่ แล้วกองนี่ มัดนี่ ได้เด้นี่ บ่ได้บ่ได้ โอ้10 นาทีแล้ว ขอบคุณทุกการติดตามนะคะติดตามคลิปต่อไปแล้วค่ะพี่น้องทำเวลาให้มัน ฝ่าวๆก่อน อย่าลืมนะคะกดติดตามด้วยนะคะมือแรงพอกันที่ วัดหนองบัวลีนะคะกับทีมงานสาวหน่อยเพชรบานเพียงนะคะเด้อพี่น้อง <laughs> ฝากนะคะสาวลงท่อเล่าหลักน้ำแน่นะคะสาวลงเพื่อนเอ็นไอนะคะไปแล้วค่ะพี่น้อง ฝ่าฟันเนี่ยมันแล้วก่อน